สวัสดีครับกับผมนายพานุวัฒน์แป้นจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพอุดมวิทยาขอนำเสนอนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและแพลตฟอร์มดิจิทัลในการบริหารจัดการเพื่อการเรียนรู้ของโรงเรียนเทพอุดมวิทยาในสภาพปัจจุบันการที่สังคมแห่งการเรียนรู้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมิใช่เพียงได้รับความรู้แต่ต้องเรียนรู้ด้วยตนเองสามารถค้นหาความรู้ความสามารถที่ตนเองต้องการได้อย่างรวดเร็วเพื่อเป็นผู้ที่สร้างสรรค์วิธีการและนวัตกรรมตามนโยบายของการศึกษาแห่งชาติทำให้ครูผู้สอนจำเป็นต้องพัฒนาศักยภาพของตนเองโดยการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงความรู้สู่ยุคใหม่ที่เป็นไปอย่างรวดเร็วและไม่มีที่สิ้นสุดจากการศึกษาสภาพความพร้อมของครูผู้สอนนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนเทพอุดมวิทยาในช่วงภาวะวิกฤตของสถานการณ์โควิด -19 สู่โอกาสการนำแพลตฟอร์มดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนพบว่ามีความพร้อมในการเรียนรู้ทั้งวิธีการใช้งานแหล่งเรียนรู้วัสดุอุปกรณ์การใช้งานในระดับมากที่สุดโรงเรียนเทพอุดมวิทยาจึงกำหนดแนวปฏิบัติให้ครูผู้สอนปรับแนวทางการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้เรียนที่เปลี่ยนแปลงไปรวมถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นเครื่องมือกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียน ผ่านการเรียนการสอนในแพลตฟอร์มเดิม เข้าสู่ระบบการเรียนการสอนแบบใหม่สร้างเป็นห้องเรียนออนไลน์โดยแอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anytime Anywhere ด้วยแนวทางการบริหารจัดการเพื่อการเรียนรู้ F4 Model
ในการดำเนินการนำเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มดิจิทัลในการบริหารจัดการเพื่อการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ F4 Teacher Model เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และประเมินประสิทธิภาพ การบูรณาการรูปแบบการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและแพลตฟอร์มดิจิทัลในการบริหารจัดการเพื่อการเรียนรู้ของครูผู้สอนตามบริบทของโรงเรียน โรงเรียนเทพอุดมวิทยาได้ใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC มาใช้ในการขับเคลื่อนมีขั้นตอนดังนี้ ผู้บริหารและคณะครู ร่วมวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการของคณะครูในโรงเรียน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจและเป้าหมาย ศึกษาทฤษฎีแนวคิด เอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และแนวปฏิบัติที่ดีที่ได้มีผลสัมฤทธิ์มาแล้ว เพื่อนำเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้ามาช่วยพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ และกำหนดรูปแบบการดำเนินงานร่วมกัน คือ
F1 ไฟล์คือการสืบค้นสื่อแอปพลิเคชัน และแพลตฟอร์ม ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรม PLC F2 คือการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลความพร้อมของผู้เรียน ประกอบด้วยอุปกรณ์ ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต รวมทั้งรูปแบบการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยครูผู้สอน F3 Forward to the classroom คือการนำสื่อเทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์ม ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน ทั้งในรูปแบบปกติ การสอนแบบออนไลน์ หรือการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน ให้มีประสิทธิภาพผ่านกระบวนการเปิดชั้นเรียน F4 Fulfill คือการเติมเต็มศักยภาพให้ผู้เรียน ทั้งการเสริมทักษะและการช่วยเหลือผู้เรียนที่มีความแตกต่างกันในการเรียนรู้
2. รูปแบบการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน คณะครูผู้สอนโรงเรียนเทพอุดมวิทยา ได้ศึกษาทฤษฎีการสอนรูปแบบต่างๆ แล้วนำมาร่วมกันสังเคราะห์ เป็นแนวความคิดตามรูปแบบใหม่ในบริบทของโรงเรียนเทพอุดมวิทยา โดยเป้าหมายคือการใช้เทคโนโลยีและแพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ด้วยรูปแบบการสอน Teacher Model ประกอบด้วยขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 7 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้น T Target รู้เป้า คือขั้นตอนการตั้งเป้าหมายในการสอนที่สอดคล้องระหว่างครูผู้สอนและผู้เรียน โดยการนำสื่อการสอนโปรแกรม แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ต่างๆ มาใช้ค่ะ ขั้น E Engage เร้าผู้เรียน คือขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมการคิดขั้นสูง ประกอบด้วย คิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และคิดสร้างสรรค์ โดยใช้คำถามเป็นฐาน โดยใช้แอปพลิเคชันที่เร้าความสนใจ ชวนคิด มีการแข่งขันในลักษณะของเกมเป็นต้น ขั้น A Assess เพียรวัดและประเมินผล คือขั้นการวัดความรู้ความเข้าใจของผู้เรียน และการประเมินทักษะของผู้เรียน ที่เกิดจากการทำกิจกรรมที่ครูนำเทคโนโลยี และแพลตฟอร์มดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ว่าได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ ขั้น H Help ตามติดแก้ไข คือขั้นตอนของการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผู้เรียนที่มีความจำเป็น เช่น เรียนรู้ช้า ขาดแคลนอุปกรณ์ หรือมีพฤติกรรมการเรียนรู้ที่ไม่พึงประสงค์ โดยใช้วิธีการเชิงบวก ขั้น E Expand and Share ขยายผลแบ่งปัน คือขั้นของการแบ่งปันความรู้ของผู้เรียน ผ่านการนำเสนอ เล่าเรื่อง เขียนแผนภาพ หรือภาพผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ เช่น กิจกรรม Gallery Walk หรือช่องทางอื่นตามความเหมาะสม ขั้น R Reflect มุ่งมั่นพัฒนา คือขั้นสะท้อนผลการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้บอกสิ่งที่ได้เรียนรู้ สิ่งที่ผู้เรียนต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม ปัญหาและอุปสรรคในการเรียนรู้ และความรู้ที่นักเรียนจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยคณะครูได้นำรูปแบบการสอนข้างต้น ไปผนวกเข้ากับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ในแผนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน เพื่อช่วยให้การจัดการเรียนการสอน มีทิศทางตามมาตรฐานการเรียนรู้ของครูผู้สอนในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่กำหนดไว้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการแกนนำขับเคลื่อน และอบรมเชิงปฏิบัติการการให้ความรู้ในชั่วโมง PLC ทุกวันอังคารอย่างต่อเนื่อง จากนั้นครูผู้สอนได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่นำเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มดิจิทัลรูปแบบ F4 Model ไปใช้ในชั้นเรียน อย่างน้อย 3 แผนการจัดการเรียนรู้ตามนโยบายของโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนได้เผยแพร่ผลการดำเนินงาน จนเป็นที่ยอมรับยกย่องจากหน่วยงานระดับเขต สหวิทยาเขต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติอย่างต่อเนื่อง เช่น ครูได้รับรางวัลเป็นครูผู้สอนดีเด่น ในการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ครูได้รับรางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผู้สร้างและพัฒนาสื่อเทคโนโลยี OBEC Content Center ระดับสพมสุรินทร์ พศ 2565 นายนรินทร์ อนงค์ชัย ได้รับรางวัล ระดับดีเยี่ยม ระดับเขตตรวจราชการที่ 13 ค่ะ โรงเรียนเทพอุดมวิทยาได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบระดับ Best of the Best กระบวนการเปิดชั้นเรียน PLC Listen Study เนื่องในงานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษา สพมสุรินทร์ ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรจากผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จ และเป็นแบบอย่างที่ดี ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ปีงบประมาณ 2565 ค่ะ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภท สถานศึกษายอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ค่ะ
จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา จนทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จดังที่กล่าวมา เป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่าวิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี และแพลตฟอร์มดิจิทัล ในการบริหารจัดการเรียนเพื่อการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ F4 Teacher Model ของโรงเรียนเทพอุดมวิทยา มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างดียิ่ง และเราจะมุ่งมั่นปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และเรียนรู้ตลอดชีวิตตามเจตนารมณ์ของการศึกษาชาติต่อไป ขอบคุณครับ